นะครับ หมอเชื่อว่าสิ่งที่สามารถที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่างน้อยที่สุดก็จะได้เรียนรู้ที่เข้าใจว่า อ๋อ drone
ไวนิลลงไป
อ่ะนักเรียนก็ ถ้าพาโน้ตบุ๊กได้ก็พาโน้ตบุ๊กมาตรงนี้เลยนะครับนะจะได้นะครับจะได้ลองดู นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ กรรมการกิตติมศักดิ์นะครับในแต่ละสนาม โอเค จดคะแนนด้วยคะแนน อีกรอบหนึ่งนะกรรมการกิตติมศักดิ์บอกว่าคะแนนไม่ชัดนะ ไปหน้าได้ ไปด้านหน้า แล้วก็เดินหน้ามาอีกเดินหน้ามา นะครับแล้วก็ หมุนขวา
ไปเลยไปสิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้ยกไปนะ ครับ ไม่พ้นนะทีนี้
ชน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 
ชนชน
ชนชนไม่ต้องมาตัวกันนี่เกิดเลย
บอกเลยเร็วเร็ว 3 2 1หมดเวลา ครับ โอเคสรุปทีมนี้ก็คือทีมนะครับ ลองมาดูทีมนี้ว่าทำการเชื่อมต่อเลย ลำ drone เลยครับ ให้ปีนพร้อมกันเลยนะขึ้นพร้อมกัน เดินหน้า forward มาพร้อมกันด้วย นะมาดูว่าจะเป็นอย่างไร พร้อมกันด้วยหมุนก็พร้อมกันทีนี้มาดูที่เอาไม่อ้อมเสาครับสีน้ำเงินไม่อ้อมเสาครับสี ชน
ทำไม
ไม่ สีแดงแก้ปัญหามาแล้วนะครับ ดูให้ดี สีแดง เชื่อมต่อสีน้ำเงินขึ้นก่อนนะครับไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนอ้าวสีแดงขึ้นหลังแต่ว่าไปก่อนนะครับแหมไม่รอนะสีแดงเช็คเช็คอ้าวอันนี้ ไปแล้วครับไปแล้วชนไหมชนไหม เราต้อง test drone ก่อนนะอันนี้ชนนะครับสีน้ำเงินชนนะอันนี้หมุนไปทางนี้นะครับยังไงครับเนี่ย ปิดนะครับปิดคำสั่งมาแก้แก้ใหม่แก้ใหม่แก้ ดูที่ว่ามันจะพ้นไหม พ้นไหมพ้นพ้นไหมพ้นพ้นนิดเดียวนะ โอ้โห นิดเดียวจับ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 คว่ำเลยคว่ำเลยแก้แก้แก้คว่ำจับไปได้ พ้นเลยนะ เชื่อมต่อเลยครับผม บินขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ สีแดงกับสีน้ำเงินใครจะมาก่อนสีน้ำเงินมาก่อนนะครับ สีแดง checkpoint ก่อนนะไอ้สีน้ำเงิน checkpoint ก่อนนะครับอันนี้คืออะไรครับเนี่ยจะไปไหนครับ เก็บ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 จับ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 แก้ปัญหาแก้ปัญหาไป อันนี้ก็ไม่สำเร็จนะครับอันนี้ก็ไม่สำเร็จ อ้าวไปแก้ใหม่แก้ใหม่ทำยังไงไม่ถึง แก้ปัญหาเลยครับตอนนี้ สีน้ำเงินเช็คว่าเป็นยังไง ตอนนี้สีแดงนักเรียนตั้งเปี้ยว ถอยหลังถอยหลัง นี่คือการแก้ปัญหานะครับลองดูลงไหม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 นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เอา เอาเร็ว32 วิ เร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอันนี้ใช้เทคนิคถอยหลังนะครับนี่ เด็กยะหริ่งนะฮะสุดยอดมากๆเลยนะครับใช้เทคนิคถอยหลังแล้วก็ไปซ้ายครับนี่ ลงไหมลงไหมลงไหม เดินไปเข้าห่วงนะครับมา400ก็ต้องกลับ400อันนี้ใช้วิธีการถอยหลัง เนี่ยครับ